สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามานะครับติดตามชมแท็กซี่เทวดาวันนี้นะครับวันนี้ก็วันไหว้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับซิงเจียอยู่อีสิ่งลีหัวใช้มีนี่ก็ต้องใช้กันนะครับ ก็โครงการรัฐบาลนะครับ ที่จะให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้เราก็ มีสถานการณ์ปัญหานะครับ ชาวพม่านะครับโดนรัฐประหาร นะครับคุณรู้สึกยังไงนะครับก็ ช่วยไลค์ช่วยแชร์กันด้วยนะครับก็วันนี้เราก็มีแขกผู้มีเกียรตินะครับชื่อน้องนายนะครับก็คนพม่า นะครับ เราไปสัมภาษณ์น้องกันนะครับวันนี้ว่ามีความรู้สึกยังไง ก็ อ่ะน้องเข้ามาใกล้ๆ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับดังๆเลยนะ
ครับสวัสดีครับ
เราตั้งแต่ที่เราฟังข่าวมาเนี่ยเราทำงานเมืองไทยนานเนี่ย
ทำมา10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีนะครับแล้วก็ช่วงโควิดก็ยังทำอยู่
ใช่ครับ ใช่ช่วงโควิดก็ทำอยู่
นะครับ เป็นยังไงความรู้สึกที่น้องเห็น ชาวพม่าออกมานะครับ สู้กับเผด็จการนะครับ
อยากจะกลับไปด้วยครับอยากจะกลับไปด้วยแต่ตอนนี้เรื่องครอบครัว
ก็ยัง
ยังก็ต้องอันนี้ก่อน <laughs> ต้องใช้ตังค์อยู่อะไรก็ต้องนี่ไปก่อนแต่ว่า
ต้องใช้ตังค์อยู่นะ ใช่
ขอกำลังใจอะครับขอกำลังใจทุกคนเลยเนาะ
ครับขอกำลังใจนะครับเราจะมีอะไรบอกเพื่อนๆชาวพม่าไหมนี่ลง YouTube เลยนะ
อ๋อใช่ครับก็พม่าทุกคน
พูดเป็นภาษาพม่าก็ได้พูดเป็นภาษาพม่า
ครับ ဒီထိုင်းနိုင်ငံမှာနေတဲ့သူငယ်ချင်းတွေအားလုံး နော် ဒီဆန္ဒပြပွဲမှာ ယုံကြည်တယ် အကုန်လုံးကတော့ဘယ်သူမှမလိုချင်ကြဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ဟိုကိုက ပြန်လို့မရပါမဲ့လည်း တစ်ဖက်တစ်လမ်း ကိုယ့်ရဲ့ဟိုဟာနဲ့ပေါ့နော်အားပေးကြပေါ့နော် အဲတယောက်နဲ့တယောက် အဲ့ဒီလိုမျိုးယုံကြည်တယ်ဒီထိုင်းနိုင်ငံမှာရှိတဲ့လူတွေအားလုံး ကျွန်တော်လိုမျိုးပဲခံစားရမှာပဲ ဒီလိုမျိုးနေလာခဲ့တာနော်အနည်း20ကျော်ပြီဘယ်သူမှတော့မနေချင်တော့ဘူးဒီလိုအာဏာရှင်တွေရဲ့လက်အောက်ဆို နော်
โอเคนะครับ
เป็นกำลังใจกันครับ
เป็นกำลังใจกันนะครับที่น้องพูดมาเนี่ยพี่ไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ ข
<laughs> นะ
อกำลังใจกันครับ
ก็เป็นอะไรที่นะครับประชาชนชาวไทยนะครับเราก็ดูนะครับวันนี้พี่น้องชาวพม่านะครับได้ลุกขึ้นมานะครับกับเพื่ออยากจะได้ประชาธิปไตยนะครับ
ใช่ใช่
ผมเชื่อเลยว่าพี่น้องคนไทยก็อยากจะได้เหมือนกัน
ใช่ใช่
วันนี้ เราดูตัวอย่างพม่านะครับวันที่เขา ไม่มีใครเลยหรือเปล่า
ใช่
เราให้กำลังใจกันครับคนไทยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับส่งต่อๆกันไปนะครับ
ใช่
กับเสียงหนึ่งเสียงนะครับพม่าตัวน้อยๆที่มาทำงานในเมืองไทย วันนี้โควิดก็ยังอยู่นะครับแต่พม่าไม่ได้กลัวแล้วตอนนี้นะครับต้องการประชาธิปไตยอย่างเดียวนะครับ
ไม่ได้กลัวโควิดแล้ว ใช่ครับ
ก็ขอขอบคุณน้องนายนะครับน้องนายนะครับที่
ครับครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็ใช้บริการแท็กซี่เทวดานะครับแล้วก็อยากจะบอกให้เพื่อนๆคนไทยทั่วโลกนะครับได้รู้ว่าคนพม่าก็ยังรักประชาธิปไตยอยู่
ครับ
วันนี้ ความสามัคคีถ้าคุณมีความสามัคคีผมเชื่อเลยว่าคุณจะ
ใช่ ต้องชนะ
ต้องชนะกับอุปสรรคตัวนี้ให้ได้นะครับ
ครับต้องชนะแน่นอนใช่
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องนายด้วย
ครับขอกำลังใจด้วยครับ
นะครับก็บอกเพื่อนๆชาวพม่าทุกท่านนะครับ
ครับ
คนไทยนะครับให้กำลังใจพวกคุณนะครับทุกคนนะครับสู้ๆนะครับเพื่อประชาธิปไตยขอเสียงตบมือให้น้องนายด้วยนะครับ
ครับ
โอเคนะครับก็ขอสัมภาษณ์น้องนายจากแท็กซี่เทวดาแค่นี้นะครับในวันตรุษจีนนะครับซิงเจียยู่อี่ซิงลี่หัวชาย
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายน้องนายบ๊ายบาย
ครับ